PUBG คือเกมเดินหน้ายิงที่มีกติกาการเล่นในรูปแบบของเกม Battle Royale อยู่รอดให้ได้เป็นคนสุดท้าย คุณก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นๆ แต่เชื่อไหมครับว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผู้เล่นหลายคนถกเถียงเป็นประเด็นกันอยู่ ความแตกต่างระหว่างมุมมองบุคคลที่ 1 และบุคคลที่ 3 ของเกม PUBG แบบไหนดีกว่ากัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เล่นเกม Podcast และนี่คือ The Feature เราจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกม และ e-sport ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ เบื้องหลังความเป็นมา รวมไปถึงเก็บตกสีสันสิ่งที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยครับสำหรับตอนนี้เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทราบว่าเกม PUBG Battleground เปิดให้ดาวน์โหลดเล่นกันฟรีๆแล้ว ก็อย่าลืมนะครับเข้าลิงก์ไปตามด้านล่างนี้เลย แล้วดาวน์โหลดเกมเพื่อไปกินไก่กันนะครับความแตกต่างระหว่างมุมมองบุคคลที่ 1 และบุคคลที่ 3 ของเกม PUBG แบบไหนดีกว่ากัน PUBG คือเกมเดินหน้ายิงที่มีกติกาการเล่นในรูปแบบของเกม Battle Royale อยู่รอดให้ได้เป็นคนสุดท้าย หรือว่าทีมสุดท้ายของเกม คุณก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นๆ ผู้เล่นต้องทำทุกอย่างเพื่อการเอาชีวิตรอด แม้ส่วนใหญ่แล้วจะไปจบการที่ยิงปะทะกันระหว่างฝ่ายตรงข้ามทำให้เราพอนับได้ว่ามันคือเกมเดินหน้ายิงที่มีกติกาการเล่นเร้าใจและลุ้นระทึกทุกครั้งที่พวกเรากระโดดเข้าไปอยู่ในสังเวียน แต่เชื่อไหมครับว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผู้เล่นหลายคนนำมาพูดคุยและถกเถียงเป็นประเด็นกันอยู่ นั่นก็คือเรื่องของมุมมองในการเล่นเกมแบบนี้ครับเพราะผู้เล่นสามารถปรับเลือกได้ว่าจะเล่นในแบบมุมมองบุคคลที่ 1 หรือว่า First Person และมุมมองบุคคลที่ 3 หรือว่า Third Person ซึ่งมุมมองทั้งสองแบบก็มีข้อดีและวิธีการเล่นที่แตกต่างกันออกไป รวมไปถึงการวางแผนที่แตกต่างกันอีกด้วย วันนี้เราจะมาแนะนำข้อแตกต่าง ข้อดี ข้อเสียของทั้งสองมุมมอง ที่ทำให้เกม PUBG กลายเป็นเกมที่เร้าใจในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร มุมมองแบบ First Person การมองเห็นแคบลง แต่ความตื่นเต้นทวีคูณมากยิ่งขึ้นสำหรับมุมมองแบบแรกคือมุมมองแบบบุคคลที่ 1 หรือว่า First Person จะเป็นมุมมองที่แทนสายตาของผู้เล่น เหมือนกับว่าตัวของเราได้เข้าไปยืนอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ หรือการแข่งขันในโลกของเกมด้วยตัวของเราเอง ทุกอย่างจะดูใกล้และชัดเจนเอามากๆทำให้สามารถโฟกัสไปยังสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ดีมากขึ้น เรียกว่าอะไรขยับให้เห็นนิดเดียวเนี่ยพวกเราก็พอจะมองเห็นและรู้สึกได้แล้ว และเนื่องจากในโหมดนี้การมองเห็นของตัวผู้เล่นมันจะมีความแคบลงทำให้ไม่สามารถเห็นได้ว่ามีศัตรูกำลังเดินเข้ามาจากด้านหลังกำแพงที่อยู่ตรงหน้าหรือไม่ จึงต้องอาศัยการฟังมากกว่าปกติ เพื่อระบุตำแหน่งของศัตรู และการยกอาวุธขึ้นเล็งนั้น หรือการยิงแบบ hip fire ก็สามารถทำได้รวดเร็วทำให้การปะทะในอาคารหรือพื้นที่เล็กๆ นั้นมีความระทึกใจมากกว่า หรือหากเป็นในพื้นที่กว้างๆหรือว่าทุ่งโล่งๆเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ความรู้สึกมากกว่า และประสาทสัมผัส หรือการมองเห็นที่เฉียบคมมากกว่าการเล่นแบบ Third Person เรียกว่าการต่อสู้จะมีความระทึกมากกว่าปกติเลยทีเดียว แต่เนื่องจากมุมมองบุคคลที่ 1 นั้นมีความแคบกว่า และจำเป็นต้องใช้ประสาทสัมผัสที่เฉียบคมมากกว่า ใครตอบสนองได้ช้า อาจเสียเปรียบในการเล่นมุมมองนี้ การวางแผนเข้าตีก็จำเป็นต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เพราะมุมมองและการเก็บข้อมูลของศัตรูจะมีข้อจำกัดมากกว่า และที่สำคัญคือใครเป็น motion sickness มีอาการแพ้ภาพเคลื่อนไหวในมุมมองแบบบุคคลที่ 1 ก็จะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะขึ้นได้ เมื่อเล่นไปสักพักหนึ่งด้วย ตรงนี้ก็จะกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เราโดนศัตรูน็อกได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ครับก็แลกมาด้วยความดุเดือดในการ fight ในการต่อสู้แบบระยะประชิดมากด้วยเหมือนกัน เพราะสามารถเล็งปืนได้ง่ายและรวดเร็ว โดยไม่มีตัวละครของเราขึ้นมาบดบังวิสัยทัศน์ในการเล็งปืนอีกด้วย ดังนั้นการเล่นในมุมมองบุคคลที่ 1 จะเหมาะกับคนชอบการต่อสู้แบบดุเดือดเลือดพล่าน แม้มุมมองจะแคบกว่า แต่ก็สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวบนหน้าจอในระยะใกล้ได้เร็วกว่า รวมถึงต้องใช้ประสาทสัมผัสทุกด้านให้สัมพันธ์กัน เพื่อพิชิตเกม เป็นความตื่นเต้นเฉพาะตัวที่หาได้จากรูปแบบการเล่นในมุมมองนี้เท่านั้นสำหรับมุมมองแบบบุคคลที่ 3 จะเป็นมุมมองที่เราจะเห็นตัวละครของเราทั้งตัวในหน้าจอของเราทำให้เห็นชัดเลยครับว่าตัวละครของเราใส่ชุดอะไร ถือปืนอะไรอยู่ ออก action อะไรบ้าง พกอะไรอยู่ด้านหน้า รวมไปถึงเราจะมีมุมมองที่กว้างขึ้นด้วย มองไปได้ไกลมากขึ้น การโฟกัสหน้าจอก็จะน้อยลง และทำให้อาการ motion sickness เบาบางลงไปด้วย หมดปัญหาอาการปวดหัวปวดตาไปได้เลย และด้วยมุมมองที่กว้างขึ้นนี่เองครับทำให้ผู้เล่นต้องวางแผนในการบุกหรือตั้งรับมากกว่าเดิม เพราะมีความเป็นไปได้ว่าในมุมต่างๆที่เราก้าวไปนั้น อาจถูกดักยิง หรือซุ่มโจมตีได้โดยไม่รู้ตัว ซึ่งผู้เล่นเองก็สามารถดักซุ่มลอบโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายเช่นกัน โดยเฉพาะด้านหลังกำแพงหรือในอาคารบางจุดที่มันเป็นจุดบอด เรียกว่าถ้าเดินไปแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ อาจมีโอกาสโดนซุ่มโจมตีได้ง่ายมากจริงๆครับ แต่ที่พูดไปทั้งหมดมุมมองที่กว้างขึ้นนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นทุกอย่างครับ เพราะนั่นทำให้การโฟกัสไปที่จุดเล็กๆในเกมน้อยลงตามไปด้วย ซึ่งทำให้มองข้ามบางจุดที่ศัตรูอาจจะเคลื่อนไหวอยู่ก็เป็นได้ รวมไปถึงการเล็งอาวุธในมุมมองบุคคลที่ 3 อย่างค่อนข้างลำบากกว่า แม้จะได้รับการแก้ไขต่างๆใน option แล้ว แต่ต้องยอมรับครับว่าการเล็งปืนในมุมมองแบบบุคคลที่ 1 ของเกม PUBG นั้นทำได้ดีมากกว่าจริงๆ สุดท้ายแล้วแบบไหนมันดีกว่ากัน แม้มุมมองในการเล่นทั้ง 2 แบบทั้ง First Person และ Third Person จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน แต่นั่นก็ทำให้รสชาติในการเล่นเกม PUBG มีความหลากหลายมากขึ้น เพียงแค่เราเปลี่ยนมุมมองในการเล่นเท่านั้น ซึ่งเมื่อลองเปรียบเทียบกันดูแล้ว มุมมองทั้งสองแบบก็มีจุดที่ดีอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกันสำหรับคนที่มี motion sickness ก็คงจะต้องไปเล่นแบบมุมมองบุคคลที่ 3 แต่ถ้าอยากสัมผัสความดุเดือด ความสมจริงของสมรภูมิรบก็ไปเลยครับ มุมมองบุคคลที่ 1 รับรองมันทำได้ดีกว่าแน่นอน สรุปข้อดีและข้อด้อยของมุมมองแต่ละแบบแบบ First Person ครับ การเล็ง การยิงทำได้ดีกว่า ไม่มีตัวละครมาบดบังวิสัยทัศน์ในการลั่นไก ไม่มีการแอบดูจากมุมมองที่กว้างกว่า ผู้เล่นต้องใช้การฟังเสียง ใช้ประสาทสัมผัส ใช้ความคุ้นชินในการ spot คู่ต่อสู้ ในการวางแผนเพื่อไปกินไก่ สามารถเห็นสิ่งเคลื่อนไหวที่อยู่ตรงหน้าได้ดีกว่า ความระทึก ความเร้าใจ ความดุเดือดในการ fight ได้อารมณ์มากกว่า มุมมองที่แคบลงอาจทำให้ผู้เล่นบางคน พบกับอาการ motion sickness ก็ได้ สุดท้ายการวางแผนและเก็บข้อมูลของศัตรูทำได้ยากกว่า เพราะมุมมองในการมองเห็นนั้นแคบกว่า Third Person มุมมองกว้างกว่า เห็นได้รอบตัวและรอบทิศทาง วางแผนการบุกหรือดักซุ่มได้หลากหลาย ระวังตัวได้มากขึ้น เกิดอาการ motion sickness ได้น้อยกว่า หรือไม่เกิดอาการนี้ขึ้นเลย เห็นตัวละครที่เราเล่นอย่างชัดเจน การวางแผนต้องรัดกุมมากขึ้น เพราะอาจถูกดักซุ่ม หรือถูกลอบโจมตีได้ง่ายมากกว่า สุดท้ายมองเห็นสิ่งที่เคลื่อนไหวบนหน้าจอได้ยากกว่า และนี่คือเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกมและ e-sport ใน The Feature สำหรับตอนหน้า เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์ใด เรื่องราวของเกมไหนที่น่าสนใจนั้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งให้กับเล่นเกมของเราด้วยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ